เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 ณ ห้องประชุมพระเพทราชา ชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กัญญาบาล อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ก่อนเปิดภาคการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 สำหรับคณาจารย์ในหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต และหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต พร้อมชี้แจงเรื่องบทบาทหน้าที่รับผิดชอบ การรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา และแผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2567 โดยอธิการบดีและรองอธิการบดีฝ่ายต่างๆ และในช่วงสุดท้ายของการประชุม ได้เปิดโอกาสให้บุคลากรของมหาวิทยาลัย ได้มีโอกาสร่วมแสดงความคิดเห็น ปัญหา และข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน ทั้งนี้ก่อนเริ่มการประชุม ได้มีพิธีมอบเกียรติบัตรแสดงความยินดีแก่คณาจารย์ ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนวน 9 คน